สำหรับคนที่เริ่มต้นใช้งาน iPhone นะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยในส่วนของขีดด้านล่างขอบตัวนี้นะครับว่ามีไว้ทำไมนะครับ ตัวนี้เป็นไว้สำหรับในส่วนของสไลด์เปิดแอปที่เราเปิดใช้งานอยู่ เราไม่จำเป็นต้องย่อหน้าต่างหรือว่าย่อ Windows ตัวนี้ เพื่อจะไปเลือกเข้าแอปอื่นนะครับ ที่เราเปิดไว้นะครับปกติหลายคนก็จะย่อไว้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เปิดเลือกแอปที่เราต้องการนะครับ ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าหากเราใช้วิธีการสไลด์นะครับนะครับนะครับสไลด์ไปมานะครับ ระหว่างแอปที่เราเปิดอยู่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องย่อ ซึ่งก็สะดวกในการใช้งานนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะใช้งานนะครับ ก็ลองดูนะครับ สะดวกดีนะครับ ประหยัดเวลาในส่วนของการเข้าถึงแอปที่เราเปิดใช้งานอยู่นะครับ เพราะหลายครั้งเราเปิดใช้งานแอปเราก็ไม่ได้ปิด เราสามารถที่จะสไลด์เพื่อที่จะไปยังแอปที่เราอยากใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาโหลดแอปโหลดหน้าแอปขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าระบบก็จะดึงมาใช้ได้เลยทันทีนะครับนะครับ เป็นฟังก์ชันที่มีมาให้อยู่แล้วนะครับ มีมาหลายรุ่นแล้วครับที่ไม่มีปุ่มโฮมที่ด้านหน้านะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานมากๆสะดวกดีนะครับสำหรับรุ่นที่มีปุ่ม Touch ไอ ดี ด้านหน้านะครับ จะไม่มีในส่วนนี้นะครับ สะดวกดีนะครับ ตอบโจทย์มากๆนะครับ ลองดูนะครับสำหรับใครที่เริ่มต้นใช้งาน iPhone นะครับสำหรับคนที่ใช้งานอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็น่าจะทราบกันดีแล้วก็ใช้งานกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ